ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องออก
ไม่เป็นไรเพนต้องออกแล้วเพนเอาผีมาเพราะว่าเพนอยาก
เดี๋ยวรอบหน้าผมเปลี่ยนให้แล้วกันนะไม่ทันแล้ว
แต่ผมเอากระต่ายมาแล้วอ่ะ
เอาเอาไงก็ได้นะโอ้ผมคนแอบว่ะ
เป็นคนแอบมีใครอ่ะมีคุณคิงสลามเอ้ยทำไมคุณคิงสลามหายแล้วเหรอคุณคิงสลามหายแล้วคุณคิงสลามคุณแสนแล้วก็คุณเดวิโต้
มันแปะยังไงอ่ะแปะติดอ่ะ
โอ้ยมันยากว่ะ
มันแปะได้ปะ
ไปอยู่ตรงไหน
แปะติดตามฉาก
คุณดูเด้งดีนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเพนจะมาอยู่ห้อง hunter แล้วเพนหนีก่อนดีกว่า
อยู่เลยที่อันตรายสุด
มีคนบอก
อ้าวผมมีที่อยู่แล้ว
ที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อ้าวคุณ
เอาว่ะเริ่มกัน
เราอยู่ใกล้กันเลย
เอ้าฉันมาอยู่หน้าห้อง hunter
อีกแล้ว
เอ้ามีคนบอกอยู่หน้าห้อง hunter
ให้มันออกมาแล้ว
Oh my god
ไกลมาก
นี่เพนมีผีมาดูแล้ว
คือเราอยู่ใกล้กันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เราอยู่แบบว่าไอไม่เอาไม่พูดดีกว่า
มันอยู่แถวเนี้ย
อย่าพูดจูจูจูไว้จูไว้
เฮ้ยไก่ร้อง
นี่ไงโดน
จำแก
รู้สึกอันตราย
นี่ไงโดนกระต่าย
คุณเซมขออยู่ด้วยปะ
เอ้ยคุณอยากอย่าไม่
ผมอยากอยู่ด้วย
ไม่
คือเขารังเกียจคุณอ่ะเอ๊ะ
คุณเซมจะคุณเซมเป็นตัวปลอมเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้โอ้โหคุณแสน
ไม่ได้
คุณเป็นตายแล้วเหรอจีหายแล้ว
เกลียดคุณ
โอ้ยคุณเป็นเฮ้ยใครอยู่คุณโดมิโนโดมิโน
ทำไมเหมือนอยู่แถวนี้
เฮ้ยคุณอย่าเรียกดิอย่าเรียกดิ
จะปากระต่าย
ไปหาคนอื่นก่อนไหม
แล้วเราก็แบบเป็นพวกไอ้นี่ด้วย เป็นพวกแบบต้องทำให้สำเร็จซะด้วย
นั่นน่ะสิ
อยู่แถวนี้จำได้แต่เพนไม่ได้ดูหรอก
กดดันนะกดดัน
กดดันจริงกดดันจริง
ผมยังไม่เห็นผมไม่เห็นอะไรเลยผมไปไม่ได้ผีผมติดเอ้า
ไอ้กระต่ายมันก็ไม่ได้ตกใจนะคุณกีนทำไมคุณกีนเบียดไปวะ
ผมโฟกัสไง
โอ้ยตรงนี้โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
โฟกัสหนักโฟกัสหนัก
อ๋อไอตัวจริงจัง gaming ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ใครอ่ะ
เฮ้ย
คุณเล่น
อะไรกันคุณเล่น
ผม
โดนแล้ว
ช่วยด้วยแมวผมนั่นแหละแมวผมหิวข้าว
เอาไปเลี้ยงก่อนไหมคุณ
ไม่เลี้ยงนะ
เอาไปให้น้องก่อนก็ได้ให้น้องก่อน
ใครโดนกระต่ายวัวเลยนะ
เป็นผีน่ารักจังเลย
โอ้ยตกกัน
ตีขออยู่ด้วย
เลยนะ
มันก็ไม่
เป็นตัวอะไร
เจอแล้ว
เอ้ยโอ้โหแอบมาตั้งนานโห
ผมเป็นสิ่งเดียวกันกับคุณเซีย
ใช่เราเป็นสิ่งเดียวกัน
เป็นอะไร
สิ่งเดียวกัน
ตกใจ
เราจะรู้สึกดีเมื่อเรารู้สิ่งนั้น
ผมรู้คุณเซ่อยู่ไหนผมรู้คุณเซ่อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันขายนี่มันขายนี่มันขายไอ้นี่มันขาย
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
อย่าแล้วอย่าแล้ว
ดัก
ก่อนหน้านี้เราเคยรักกันเว้ยเราอยู่ทีมเดียวกัน
ไอ้นี่มันขายนี่มันขาย
มันจะทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย เหลือกี่คนอ่ะแล้วคุณเจคุณโดมิโนเฮ้ยผมรู้ทั้งคู่เลยผมรู้ทั้งคู่เลยผมรู้ทั้งคู่เราแอบด้วยกันแอบด้วยกัน
แย่แล้วแย่แล้ว
ยังเป็นคนโดนละผมหาเขาไม่เจอแต่ว่าเขาอยู่ข้างๆนี่แหละเขาอยู่แถวนี้แหละอยู่ไหน
เฮ้ยผมเป็นสมุนตอนไหนผมยังไม่เคยเป็นสมุนเลย
บอกว่า
มั่วแล้วเนี่ยมั่วแล้วเนี่ยคุณจะอยู่
ไกลๆ
แน่ตอนนั้น
เอ๊ะเอ๊ะ
ฉันยังกระหม่อมไม่เป็น
เฮ้ยตกใจ
อย่าใบ้นะอย่าใบ้นะ
ผมรอดนะเว้ยรู้ไหมผมรอด
จริงเปล่า
จริงเมื่อกี้ผมรอด
อย่าเพิ่งไปนี่คุณเดวิโต้
ยังอยู่แถวนี้อีกเลย
เห็นไหมแต่มันอยู่ไหนไม่รู้อยู่ข้างบน
เฮ้ย
จะหาผมเจอเปล่านะ
แต่ว่าเขาเห็นผมแถวนี้
ไม่ต้องอยู่ตรงนี้แหละ
ผมแค่พูดเฉยๆไงอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
ใช่ไหมคุณเห็น
เขาว่ากันว่า
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
แค่พูด
ปลอดภัยที่สุด
มันมีคนอยู่แถวนี้แต่มันไม่ยิงไม่โดนอะไรเลย
ไม่ดียังอยู่แถวนี้
ช่วยด้วย
อยู่ไหนอะ
ช่วยด้วย
ทำไมไก่มันหาไม่เจอแล้ววะ
อยู่ด้านนั้นจำได้ว่าได้อยู่ด้านตรงชั้น2นี่หว่านะหรือว่าหาเจอแล้ว
คุณโปกันปะเนี่ย
ไม่มีจำได้นะ
เนี่ย
จำได้ว่าอยู่ตรงไหน
เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โอ้ลวง
มีคนเขาหามาผมเจอ2รอบแล้วแต่โดนผีผมจำไป2รอบเลย
มันอยู่แถวนี้แหละ
หมดเวลาแล้ว
โถ่ผมเกือบรอดแล้วเชียวโถ่
แน่รอดแล้วอยู่นี่เอง
หมดเวลาแล้ว
ไหนอยู่ไหน
โอ้เซ็งเลยกระดูก
กระดูกไหนอะ
เอ้ยก็ปลาหลายรอบนะทำไมไม่โดนวะ
ผมมาเป็นกระดูก
โอ้โหกูว่าเลย
คุณเดวิโต้คุณโนระ
อะไรเงี้ยเหรอ
ตอนที่เพนตอนที่พวกคุณหาไม่เจอเป็นเคยใบ้นะเว้ย
เป็นก้อนไหนดีนะ
ผม
นี่ไง
ดีอ่ะ
ก้อนนี้ดีกว่า
เป็นก้อนไหนดีนะ
เฮ้ยมันมีประตูทางลับด้วยเหรอทุกคน
เสียงคนเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
เตรียมปล่อยเห็ด
จริง
แล้ว
ไร้กาด
แล้วคนออกมาจากตรงไหนนะ
รายการ
ผมกำลังทำอะไรอยู่นะ
ผมติดอีกแล้วว่าผมออกไปดูไม่ได้
อยู่ไหนอะ
โอ้โห
ขยับเขาลองขยับนิดหน่อยขยับไอ้ใครบินนะ
แล้วตกลงไปอะ
โอ้โห
อ๋อคนปล่อยจากตรงนี้
ใครบินไม่ได้คุณโดมิโนบิน
ปลาจากระยะไกลเลยกู
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวทำไม
ปล่อยเห็ดปล่อยเห็ด
เฮ้ย
มีคน AFK อ่ะ
มีคน AFK
อย่ายิงเขาอย่ายิงเขาให้เขาไปซ่อนก่อน
เขา AFK อยู่ไหนเป็นชอบแกล้งคน AFK ที่สุดในโลก
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ปล่อยเห็ดเอาเห็ดไปกิน
ผีพวกนี้ชอบแกล้งเหรอผีพวกนี้ชอบแกล้ง
ไม่ไง
เย่
ความสนุกหนึ่งเดียวเลยเนี่ย
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบ
ๆโทษทีไม่คิดว่าจะเป็นนึกว่าเป็นวาดรูปเหมือนเป็นรูปวาด
เมื่อกี้เห็นอะไรก็ไม่รู้
เป็นวาดรูป
นึกว่าเป็นรูปวาดก็เลยยิงมั่วๆแล้วก็เอ๊ะทำไม
หายไปไหนแล้วอ่ะเอ้ย
โอ้ยคุณแอบอยู่ติดกันเลยอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยเห็ดวิ่งได้เห็ดวิ่งได้
เห็ด
เห็ดวิ่งได้เหรอ
ใครบินไปบินมา
มันมีเวลาตอนนั้นอ่ะ
เฮ้ยคุณโดมิโนเขาบินไปบินมาอยู่เลย
ท่อนไม้
ไม่มีใครเห็นเลยด้วยนะ
ไม่มีใครเห็นเลยนะผมเด้งอยู่อันเล็กๆนะ
เด้งอยู่ข้างหน้าคุณเลย
เด้งไม่หยุดเลยอ่ะ
ปล่อยระเบิด
ต้นไม้ติดไฟเมื่อกี้ต้นไม้ติดไฟโอ้โห
ลบ
เฮ้ยอย่าปาแม่นได้ไหม ใจคอไม่ดี
เฮ้ยมีคนใช้ฮุก
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าวว้าว
เอาเด้งดึง
เด้ง
แถวนี้เนี่ยแหละ
เฮ้ยอย่าไปยิงผมจริง
โอ้ยคุณแสนโอ้โห
โอ้
ปล่อยเห็นสนุกเลย
อ้าวของอยู่แถวนี้แหละเจอแล้ว
คุณเซ่ลงมาแล้ว
ไม่
ลอยอะใครลอยใครลอยอุซากิลอยเว้ยทำไมเป็นแต่คนลอยวะเนี่ย
ทุกคนล้วนรับเห็ดมากเกินไป
โอ้
ยดีนะฉันแม่นฉันยิงแม่นพอ
โอ้โห
ผมรอด
นี่รอยิงเหรอเนี่ย
คุณสกีเขาลอยเยอะ นี่
แต่โดน jump scare กลางอากาศเหมือนกัน
นี่ไง
เล่นอะไรกันนะ
โอ้ย
เด้งไปเด้งมาคือเล่นอะไรกันนี่
เว้ยเจ็บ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 โอ้ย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 
มันหยุดไม่ได้
ระเบิดลง
คุณแสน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 
โอ้เห็นไป
พยายามหยุดอยู่หยุดไม่ได้
เฮ้ยเอ้าใครปาผี ผมผู้สายเป็นพีโอวีมาดู
เอ้ยโอ้โหติดโอ้โห
โทษทีนะครับสนุกมากเลย
เป้าหมาย
ผมหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
คุณไปด้วยไม่ตายกันเนี่ยเขาเด้งอยู่
ยังเขาเด้งอยู่อะไรเขาไม่หยุดเด้งสักทีอ่ะ
เขาเด้งอยู่
เมาไปซัก
ใครอ่ะ คุณไปดู
ไม้ไม้ไม้หลบแบบดิจิตอล
เอ้ยเอ้ยไม้เหรอนี่เหรอไอ้นี่ป่ะ
ไม้หลบไม้หลบ
เอาเหมือโดดตามไปด้วย
ไม้หลบ
ไม้หลบแบบอะไรวะเนี่ย
ฮิวก่อน
ไม่หลบไปโดนไม้เสียเวลามาก
ผมว่าคุณกินแล้ว
ผมฮิวเสร็จแล้วผมกลับมาเล่นต่อ
โดมินอน
โอ้โคตรหยา
ทำอะไรอ่ะคุณทำอะไรอ่ะนี่ผมแป๊ะปืนใหญ่ใส่คุณเลยนี่ทำสเกล
เขาไม่มาสนใจเลยคุณเต้าหู้ไปเที่ยวไป
เขาไปอยู่ตรงนั้นกันเต็มไปหมด
ไม่ผมหมุน
ชนะแล้วโอ้โห
หาใครไม่เจอเลยอ่ะ
ผม
เจอก็แย่เห็ดเต็มพื้นเลยอ่ะจะไป
เขาเด้งอยู่ข้างหน้าเขาเด้งกันอยู่ข้างหน้าคนหลายคนเลยแหละ
ผมเด้งไป3,000 เมตรอ่ะ
คือตรงที่คู่รวมกันนะคนเยอะมากนะตอนแรก
ด่านที่แบนด่านที่แบนโกงเกินมันเป็นหลายความหมายนะ
แค่โคตร
เฮ้ย
ว้า
คุณกินสลามกับคุณเซคุณเซ
ตรงนี้สุดยอด
โอ้แล้วผมเอาของมาดาบเล็กเนี่ยนะเอ้ยไม่เป็นไร
เอากระโดดออกเอากระโดดออกเอากระโดดออกเอาเป็น
เอ
กระเทียมแล้วกันกระเทียม
น่ากลัวโพดอยู่ไหนดีเรา
มันเปลี่ยนยังไงมันเปลี่ยน skill ไง
เฮ้ยเดี๋ยวคุณกินสลาคุณเอาหน้าออกคุณเอาหน้าออกคุณเอาหน้าออกอันนั้น
โอ้ยซ่อนไหนดีซ่อนไหนดีซ่อนไหนดี
ผมอ้วกแตกแน่ได้ใช้
โอ้โห
เตรียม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 
เป็นเหรอมันต้องอยู่ด้วยกันแล้วปะ
go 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 go
ขายเพื่อนขายเพื่อนแล้วแกขายเพื่อนแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยตรงนี้แต่แรกเลยว่ะมีได้เนี่ยเลย
จะดีเหรอโดมิโน
นี่ไง
คุณเลน
ต้นเกม
นี่
ปัญหามีใครบ้าง
โอ้ยเมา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 
เฮ้ยรองเท้าเอ้าอะไรวะ
เมาต้นเกมไงต้นเกมมีปะเฮ้ยมี
โอ้ยผมเห็นใครวิ่งไปแถวนี้ผมหาไม่เจอเนี่ย
อุ้ย
ไอ้มาร้องแถวเนี้ย
ใครไหนอะไรขยับอะไรขยับอะไรขยับ
คุณจีเป็นคนหาเหรอ เอาคุณต้อง
ตาย ผมแม่น
มากด
เฮ้ยหนังสือ
ใครร่วงลงมาตรงหน้าฉัน
นี่ไงคุณเพน
เฮ้ยหายไปไหนอะ
ไก่ก็
เป็นไหล
หายไปต่อหน้าเลย
นี่ไงศพคุณเพนเอ้าไก่ร้องแถวนี้
เฮ้ยตรงนี้แถวนี้
ไก่เยอะมาก
ไม่ใช่
เฮ้ยไก่เยอะมาก
ไม่มันเล็กอ่ะ
แถวนี้อะไรไม่มี
สมุดคุณสมุดอยู่กับเพนเมื่อกี้
สมุดนะ
นี่
สรุปได้ชื่อใหม่
สวย
โอ้ด่านนี้มันเล็กจริง โยนไก่ไปก็แบบโยนไก่ไปแบบไก่มันก็นี้แล้วอะ
โยนไปคือเจอโยนไปคือเจอ
โยนไก่ไปคือเจอเลย
มัน
เฮ้ยไม่ค่อยแถวนี้
เหลือใครอ่ะเหลือคุณโนระคุณโดมิ
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี
ไหน
นะไหนนะ
อันนี้นายเรียนปะเนี่ยนายเรียน
ครับผม
เอ๋ อ้าว
เอ๊ะ โดมิโน
ไม่มีแล้ว
ทำอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้แบบ
ว่าไงเจ๊นี่ไง
เขาอยู่ตรงกลางก็แหละ
นายผมพีผมพีวีนาย
อยู่ไหนวะ
นายจ้อง
เมื่อกี้หายไปไหนด้านล่างเหรอ
เฮ้ยไก่ร้องไก่ร้อง
ตรงนี้โคตรสูง
ด้านล่าง
โดมิโน หัวชันมากช่วยด้วย
อยู่ไหนวะไก่มันร้องแถวนี้
ขยับช้าคนนี้ขยับช้าอย่าขยับเยอะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันร้องจริง
หัว
ตรงไหนวะร้องจริง
ต้องมีคนเข้าประตูมิติ
เอ้ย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 
แล้วผีมาบินใครมาบินใกล้ๆเนี่ย
ผมเอง
เฮ้ยร้องจริงตรงเนี้ย
ไก่ร้องไก่ร้อง
มันร้องตรงนี้อ่ะ
อยู่ไหนวะ
ตรงทางเดินเนี่ย
โอ้เดินไม่ได้
ด้านล่างเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ย
อ้าว
สวย
ผี
เฮ้ยตรงผมยังร้องอยู่เลยอ่ะด้านล่างปะ
เฮ้ยผมเห็นผีลอยมาจากตรงนี้ผีลอยมาจากห้องโถง
ด้านบนผมมันมีคนผีร้อง
เออตรงนี้ยังไก่ร้อง
ก็
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
เออ
เป็นยังกระบอกไม่เป็น
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีดีปะวะ
ใน
ห้องโถงห้องโถงเฮ้ย
ตรงนี้ร้องรัวเลย
ไก่ร้องไก่ร้องไก่ร้องตรงนี้อยู่ไหนวะ
ไหนอะ
เจอแล้วนี่ไง
อะไรอะเป็นอะไรอะ
ขยับไม่ได้
เหลือคุณ
เจ้าโน่
เหลือคุณโดมิโน
จะตายแล้วไม่ใช่เหรอ
น่าจะอยู่
ไม่ตายเหรออ๋อแล้วนั่นมันโดมิโน
โดมิโนอยู่ที่เดียวกับผมนะ
เฮ้ยอยู่ที่เดียวกับผม
โอเคผมรู้นี่อยู่นี่ห้องกลางเลย
ผมรู้แล้วว่าจะขายเพื่อนอ่ะ
เฮ้ย
ผม
มันโลกไปดิ
เฮ้ยไปแล้วใช่ไหม
เก้าอี้วิ่งได้
ไก่ร้องนี่ไก่ร้องนี่ไก่ร้องที่ไหนอะ
ก็ไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
บินได้
ไปไหนแล้ว
เทียนเทียนเทียน
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
ก็อยู่ที่ของผมมาตอนแรกอ่ะ
เดี๋ยวคนเดียวเลยหายากเลย
หลุดแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไปละ
อันนี้ไม่มี
เอ๊ะเหมือนเห็นอะไรลอยผ่านหน้า
นี่เหรอ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ยิงไก่ไข่วะ
อยู่ไหนแล้ววะ
อันนี้
เออที่ไหนวะ
ไม่เจอเลย
เนี่ย
ตอนแรกเหมือนจะเจอ
อยู่ไหนอะ
อะไร
อุ้ย
ทำไม
แวบ
คุณดูดทำไมโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยดูดทำไมอ่ะดูดทำไมอ่ะ
เห็นเอ้ยแถวนี้นี่ว่า
เฮ้ยไก่ร้องไก่ร้องไก่ร้อง
เอ้ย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 
ไปเทียนเทียนเทียนคุณเทียน
ไหนไหนไหนมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยคุณปา
ข้างหลังข้างหลัง
ไหนวะ
ดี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 เฮ้ยเขาเป็นนั่นละไอ้คือแล้วไอ้เครื่องเล่นเสียงอยู่ไหนวะหายละอยู่ห้องนี้แหละคุณห้องนี้แหละ
นี่เจอนี่นี่
นี่ไงนี่
นี่
ไม่รอดไม่รอด
แม่งออกไปไหนไม่ได้บางทาง
เขาเรียกว่าตา1 ต่อ 10คุณ
ใครยังไหวไหมมีสลามไหวเปล่า
ผมไหวเชียว